คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย รุนแรง ล่อแหลม อาจมีภาพเสียงหรือพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ พูดจริงหรือโกหก Joke or Junk เท็จจริงชิงเงินร้อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Joke or Junk นะครับผมเท็จจริงชิงเงินร้อยนะครับผมกติกาของเรานะครับผมจะมีดังนี้ครับผม
กติกา ให้แขกรับเชิญเล่าเรื่องทั้งหมดสองเรื่อง โดยมีเรื่องจริงหนึ่งเรื่อง และเรื่องแต่งหนึ่งเรื่อง พิธีกรจะต้องตอบให้ถูกว่าเรื่องไหนเรื่องจริง เรื่องไหนเรื่องเท็จ แต่ถ้าหากแขกรับเชิญทำให้พิธีกรตอบผิด รับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งนะครับผมแขกรับเชิญในวันนี้เนี่ยผมผมบอกก่อนเลยบุคคลคนนี้นะเขาเป็นเพื่อนผมแต่จริงๆอ่ะมันจะไม่ยากอะไรเลยถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาเรียนอะไรมาเขาเรียนนิเทศเอกการแสดงครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณเกตครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาร่วมสนุกกับคุณอ้ำ Channel นะครับ
อ้ำ Channel
ชื่อชื่อช่องยังไง
I am อ้ำไอสัตว์แนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าสวัสดีครับชื่อเนวิทสิทธิ์นะครับตอนนี้อ่าเป็นตัดต่อฟรีแลนซ์อยู่นะครับ
โอเควันนี้นะครับเดี๋ยวเราทุกคนนะครับทั้งผมแล้วก็คนดูทุกคนนะครับที่กำลังดูอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังทั้งสองเรื่องจากคุณเกตนะครับแล้วเรามาร่วมสนุกร่วมตอบกันนะว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จโอเคครับคุณเกตพร้อมไหมครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องแรกเชิญครับ
อ่าเรื่องแรกนี้จริงๆเป็นเรื่องตอนที่สมัยเรียนมหาลัยอยู่นะครับปีหนึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงได้ประมาณหนึ่งก็ชอบไปประกวดร้องเพลงร้องเพลงตามงานอะไรเงี้ยครับก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่าเป็นครั้งที่เราจดจำกับการประกวดร้องเพลงนะครับตอนนั้นเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจในฝีมือตัวเองแหละว่าง่ายๆเออแชมป์แน่ๆยังไงก็ได้แชมป์แหละเวทีแบบนี้เวทีแบบในมหาลัยเขาจัดขึ้นมาแบบคนดูเยอะๆก็คือลานลานแบร์
อืม อ่าอธิบายลานแบนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้
อ่าลานแบร์เนี่ยก็จะเหมือนลานเหมือนเป็นตลาดตลาดแห่งหนึ่งที่วัยรุ่นนะครับมาขายของแล้วก็มีของกินของใช้มีกิจกรรมต่างๆเช่นมีดนตรีมีเอ่อกิจกรรมทั้งหลายแหล่นะครับให้วัยรุ่นไปทำกันอ่ะอันนี้ก็จะเป็น
อืม
insert ขึ้นมา
ไม่มีนะไม่มีไม่มีนะไอ้เหี้ยเหนื่อย
คือเราเฮี้ยวแล้วก็เรามั่นใจในหน้าตาตัวเองเราก็แบบเดินมาเลยไปประกวด
อ่า
ก็คือไปลงชื่อไว้ก่อนทีนี้คิวในการประกวดเนี่ยมันมันนานมากกว่าจะได้ประกวดประมาณยี่สิบสามสิบคนแล้วก็มีคิวหลังๆทีนี้เราก็เลยเกิดหิวขึ้นมาแบบแย่หิวอ่ะหาอะไรกินดีกว่าก็เลยไปหาของกินในตลาดนั่นแหละร้านแบร์นั่นแหละก
อืม อืม อืม
็เดินไปเดินมาก็เห็นของทอดอันหนึงเอาน่ากินอร่อยมากเลยแล้วก็ก็เลยซื้อมาเออซื้อมาแล้วก็กิน
อืม
เดินตามทางมาเรื่อยๆแล้วสักพักหนึ่งก็เจอลูกน้องคนหนึ่งชื่อไอแฮมไอแฮมมาแล้วบอกพี่พี่จะประกวดร้องเพลงเหรอใช่ใช่ใช่ แล้วพี่กินของทอดเงี้ยพี่จะร้องได้เหรอพี่
เออ
เฮ้ยสบายสบายสบายกูร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วชิวๆคือ
อ่าคือมั่นใจแหละคือว่ามันเป็นแบบ
มั่นใจ
คือประสบการณ์เราเนี่ยคือหนักแน่นสัตว์
เออแบบค่อนข้างแบบแข็งแรงมั่นใจตัวเองก็กินของทอดไปรุ่นน้องแบบเตือนละสบประมาทว่าไม่เป็นไรก็สบายสบายพอถึงคิวตัวเองนะขึ้นเวทีไปปุ๊บร้องเพลงท่อนปกติได้แต่พอท่อนสูงกำลังจะว้าว
อืม
เสียง
<laughs>
เสียงหายไปเลยแบบหายไปตอนแรกมันเป็นเพลงยื้อเออมันค่อนข้างแบบเออร้องยาก
อ่า
พอท่อนสูงเนี่ยก็คือแบบฉันยื้อ
<laughs>
ฉันยื้อ คิดดูว่ากูแบบกูแบบโคตรดีใจตอนแรก
เออเออ
กูมั่นใจมากกูคุยกับรุ่นน้องแล้วรุ่นน้องมาดูหน้าเวทีด้วยมันขำแล้วมอง
<laughs>
แล้วคือตอนปีหนึ่งอ่ะมันค่อนข้างแอคอาร์ตก็คือแบบจะร้องโชว์โชว์สาวแหละก็คือคนดูเยอะคนดูแบบเยอะสัสๆเลยวันนั้นปกติมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่วันนั้นมันคือ
อ่า อืม
ไม่รู้ทำไมคนมันมาดูความผิดพลาดของกูหรือว่าอะไรสักอย่าง
เออ
พอลงจากเวทีไอแฮมเดี๋ยวหน้าไอแฮมแน่เป็นไงล่ะกินของทอดเป็นไงล่ะ
เยอะมาก เออก็
ไอ้นี่คือเรื่องหนึ่ง
ประมาณนี้เรื่องที่หนึ่ง
กับความผิดพลาดของเรา เออความผิดพลาดของเราที่เราจำได้ตั้งแต่
อืม
ประกวดร้องเพลงมาแล้วกัน
เรื่องที่หนึ่งนะครับทุกคนเรื่องที่หนึ่งได้ผ่านไปแล้วเป็นไงบ้างฮะทุกคนหลังจากที่ฟังการเล่าเรื่องของบุคคลท่านนี้แล้วเนี่ยผมบอกเลยนะเห็นเขายิ้มแย้มอย่างนี้นะเขาเนี่ยร้ายที่สุดแล้วในสาขาการแสดงคนเนี่ยร้ายที่สุดนะครับผม
เออ ลายลายนี้หมายถึงยังไง
ร้ายนี่คือแบบว่าชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นอะ อะไรวะเนี่ยเหี้ยตัดไปตัดไปเหี้ยไม่หายสัตว์ผ่านไปเรื่องแรกทุกคนคิดว่ายังไงครับมีความคิดยังไงกันบ้าง ถ้ายังคิดไม่ออกเรามาต่อเรื่องที่สองกันนะครับผมไปครับคุณเกตเรื่องที่สองเชิญครับ
โอ้เรื่องสองนี่เป็นเรื่องที่ลำบากใจ
คุณเกาหัวนะคุณเกาหัวนะไอ้เหี้ยคุณมีพิรุธอีกแล้ว
ก็คือตอนนั้นอยู่อยู่ปีหนึ่งเหมือนกันประมาณปีหนึ่งเทอมสองก็คือเริ่มเล่นดนตรีละแล้วก็มีงานแบบแสดงงานดนตรีแบบเยอะสมัยก่อนคืองานอีเวนต์ดนตรีเนี่ยกับงานกลางคืนเนี่ยจะเล่นอยู่บ่อย ค่อนข้างบ่อยแล้วทีเนี้ยมันมีคืนหนึ่ง เราได้เล่นงานอีเวนท์ที่เมืองทองก็คือเป็นงานแบบ งานเด็กและเยาวชนอะไรสักอย่างนึงอ่ะเออเราก็ไปเล่นกับ
อืมเมืองเมืองทองเลยอิมอิมแพกนะ
ใช่ Impact ไม่ไม่แต่เป็นแบบบูธไงเป็นบูธอีเวนต์เล็กๆหนึ่งก็วันนั้นก็มีพี่กันแซกโซโฟนนะครับพี่กัน
อ๋อ อ๋อ
insert ขึ้นมาแป๊กขึ้นมา
ไม่เอามันต้องมาอยู่ในรายการกู
พี่กันก็ ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์
ไอ้นนท์ไอ้นนท์เออเออ
เออก็จะมีวิลเลียมก็คือสี่คนเนี่ยไปเล่นดนตรีด้วยกัน
อืม
ก็คือคืนนั้นเนี่ยเล่นเสร็จเนี่ยปกติเนี่ยจะกลับเลยแต่วันนั้นคือนึกอะไรไม่รู้เล่นเสร็จปุ๊บ อ่ากินแอลกอฮอล์สังสรรค์กันนิดนึงก็เละคืนนั้นคือไม่คิดว่าจะเละแต่ก็เละเละจนจนยับอ่ะ
อ่า อืม
ก็คือไม่รู้เรื่อง ทีนี้ ตื่นมาอีกทีไม่รู้ว่าถึงห้องได้ไง
อืม
ตื่นมาอีกทีคืออยู่บนห้อง แล้วตัวเองเนี่ยไม่ใส่เสื้อแต่กางเกงมีอยู่นะไม่ใส่เสื้อ
อ่าเออ
แล้วแล้วพอแบบกำลังเข้าห้องน้ำเว้ย ไอ้เหี้ยมีผู้หญิงในห้องสามคน
ในห้องน้ำเหรอหรือว่าในห้องนอน
ในห้องในห้องน้ำหนึ่งคนอันนี้หนึ่งคนนะหนึ่งคนในห้องน้ำนอนเหมือนแบบอ้วกเสร็จแล้วแบบนอน
เออ เออปุ๊บอยู่ตรงโถอะไรเงี้ยเหรอ
คนที่สอง เออคนที่สองจะตรงระเบียงเว้ยตรงระเบียง
เออ เออ เออ
คนที่สามเนี่ยอยู่อยู่ข้างเตียงอยู่ข้างเตียงเพราะเตียงแต่ก่อนเนี่ยห้องมันจะมีเตียงแบบเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเตียงย่อย
เออ อ่า อ่าอ่าอ่า
อัน ความพีคเนี่ยก็คือเราตั้งนาฬิกาปลุกไว้เนี่ยตอนแปดโมงเนี่ย
เออ
ตื่นมาสลึมสลือแล้วที่บ้านโทรมา
อืม
บอกว่าเออเกตตอนเนี้ยจะถึงห้องแล้วนะตอนนั้นปีหนึ่งที่บ้านอ่ะ
ก็คือที่บ้านเขาจะมาหาอะไรเงี้ยเหรอ
อยากมาดู เขาอยากมาดูว่าห้องที่เราอยู่อ่ะเป็นไงเพราะว่าเราเพิ่งย้ายของมาใหม่
เออ เออ
แล้วประเด็นคือแม่ที่มาจากนอร์เวย์อ่ะ มาบินมาจากนอร์เวย์คือดูห้องกูอะ
<laughs> เออ คือแม่มาเพื่อดูผู้หญิงสามคนในห้องลูกชาย
ไม่ไม่แม่มาเพื่อดูห้องกูว่าเอ้ยกูไอสภาพห้องดีไหมสะอาดไหมเออมัน
อ่าแบบสุขสบายไหมอยู่ได้ไหม
สบายไหมป้ากูที่เป็นฝรั่งเขาก็มาด้วยมาแบบหลายคนอะวันนั้นคือแบบญาติมาดูห้องกูแน่ๆกูอะต้องเคลียร์สามคน
เออ เออ
ซึ่งไม่รู้ว่าใคร
เออ
แล้วกูอะทำอะไรรู้ไหม
อืม
กูก็คือแบบแบกสะกิดอะ
เออ
แล้วไม่ตื่นไปกูก็เลยแบบลากแบบไปไว้ระเบียงสามคน
เออ ไอ้เหี้ยเออเออเหมือนลากศพลากศพเลย
กูคนรู้สึกผิดอะไรเยอะขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับแล้วก็ปิดประตูปิดผ้าม่านแล้วก็ที่บ้านก็เข้ามาอยู่ในห้อง
เออ เออเออเออ เออ ก็ ก็คือสรุปว่าที่บ้านก็เข้าห้องทั้งๆที่เรามี
ผู้หญิงในห้อง
สามสาวดองอยู่ที่ระเบียงสามคน
ใช่ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าใครด้วยกูก็ไม่รู้ว่าใคร
เออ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 
เออก็เอาไว้เอาไว้ตรงระเบียงแล้วก็แล้วประเด็นคือแม่อะ
เออ
<laughs> มาจากนอร์เวย์อะก็มาดูห้องกูอยากรู้ไงว่าระเบียงเป็นไงก็เปิดประตูไปเจอสามคนก็แจ็คพอต
เออ ก็คือเจอเลย แล้วสามคนสามคนคือตื่นหรือยังตอนนั้น
แจ็คพอต
<laughs> แล้วเป็นไงอ่ะแบบว่าหลังหลังจากนั้นนะแบบว่าพอแม่ได้เจอได้เจอ
พอได้เจอปุ๊บก็เรียกมาคุยเลยเรียกมาคุยว่าแบบเอ้ยแบบนี้
เรียกเราหรือหรือเรียกสามคนมาคุย
เรียกเราเพราะสามคนไม่ตื่นป้าด้วยเป็นคนฝรั่งพูดภาษาอังกฤษแหละไอ้แต่ว่าเราแปลให้ละกันก็คือแบบเออสามคนเลยนะ
อ๋อ เออ
<laughs> แซวแบบสามเลย
เออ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 
หลังจากนั้นก็เรียกมาคุยก็คือโดนปรับทัศนคติไปแบบแป๊บหนึ่งโดนหักไปเออหักค่าขนมไปอันนี้ก็คือเรื่องที่สองนะครับ
ยาวเลย อ๋อ โอ้โห เป็นไงคนดูผมบอกแล้วว่า <coughs> เอาจริงๆอ่ะ คือความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความโบ๊ะบะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ในความอมยิ้มของคุณเกตเขาเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจับยากมันจับยากมากว่าอันไหนจะจริงหรือเท็จผมบอกเลยว่า ยาก ยากอีกเช่นเคยคือความจริงอ่ะคือในใจกูมีคำตอบแล้วนะในใจกูมีคำตอบแล้วแต่ความเป็นมึงอ่ะเพราะมันเป็นมึงเล่าอ่ะกูเลยแบบว่า
อ่ะ
อันนี้เอาวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ก่อนเรามาเรามาเราไปวิเคราะห์ทั้งสองเรื่องก่อนเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเรื่องที่ร้องเพลงเสียงเหินที่ลานแบร์
เอาวิเคราะห์วิเคราะห์เรื่องหนึ่งอ่ะเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง เออ เออเออ เออ
คือเรื่องนี้คิดว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันคือการร้องสด ถูกป่ะมันคือการร้องสดอยู่แล้วอืมซึ่งโอเคแม้ว่าเขาเรียกอะไรนักร้องมืออาชีพบางคนก็ยังมีพลาดกันได้แล้วเราไม่ใช่มืออาชีพมันก็มันก็เกิดขึ้นได้เออมันอาจจะเป็นเรื่องจริงคิดว่าเรื่องที่หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องจริงส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเอาจริงคนเรามันเมามันก็ขาดสติมันก็ภาพตัดได้เหมือนกันไงมันก็ภาพตัดได้เหมือนกันแต่ความรู้สึกกูเนี่ยคือไอ้เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเมื่อคืนหายไปไหนเหี้ยตื่นมาทำไมเหลือแค่กูกับผู้หญิงอีกสามคน
เออ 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 เออซึ่งมันอาจจะมันอาจจะมากับเราแล้วก็หายไปแล้วไงตอนที่แบบเรายังไม่มาอยู่อ่ะเออ
อ่าอะไรประมาณนั้นผมได้กลิ่นตูตูจากเรื่องที่สอง
อืม
ดังนั้น
ใช่ครับ
ผมขอตอบเลยว่า เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องจริงและเรื่องที่สองเป็นเรื่องเท็จครับ
ตอนนี้คุณอ่ำนะครับคุณอ่ำ
คนพ่ออ่ำไอ้เหี้ย
<laughs> และคำตอบ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องจริงนั้นเป็นคำตอบที่ พักโฆษณาแป๊บหนึ่งครับผมพักชมสิ่งน่าสนใจแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย มึงจะบ้าแล้วไงรายการกูไม่มีโฆษณา
เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องจริงเป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
เอ้ยแม่ตกใจ เย้
มากเลยแม่พี่
งั้นถ้าเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องจริงเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องแต่งเนี่ยคือมันเป็นเรื่องจริงที่เราเอามาดัดแปลงหรือว่าเราเมคมาทั้งเรื่องเลย
มันมีมันมีเขาโครงมีเขาโครง
เอามีเขาโครง
เออเขาโครงเล่นดนตรีไปเล่นจริงไปเล่นจริง
เออ เออแล้วส่วนที่แต่งก็คือ
เออ แต่ตอนกลับมันมีสติแต่ตอนกลับมันมีสติแค่นั้นแหละ
อืมแล้ว
นั่นแหละ
แล้วตอนกลับมีสติอะแล้วตื่นขึ้นมาสาวสามคนอะจริงไหม
<laughs> จริง สามคนคือนักดนตรีด้วยกันนี่แหละที่แบบไปเล่นแล้วก็กลับมาเออสามคนตื่นมาก็แยกย้าย
อ๋อ อี พี นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าความตลกอ่ะมันอาจจะไม่เท่า อี พี ก่อนนะแต่คือความเก่งของผมมันมากกว่า อี พี ก่อนเยอะไงเข้าใจปะ โอเค
โอเค
มาคุณเกตฝากเอ่อช่องทางการติดตามหรืออะไรก็ตามแต่อยากฝากอะไรฝากได้เลยฮะ
อ่าตอนนี้ก็กำลังเปิดช่องใหม่นะครับแล้วก็มี เอ่อแฟนเพจที่เพิ่งกลับมาทำนะครับ Get Father นะครับนี่ก็ขึ้นมาแล้ว
ริ ง
Get Father ครับเออแล้วก็มี
โอเค
Channel YouTube Get Father นะครับก็ติดตามได้ทาง ไอ จี ก็ได้ Get Father เหมือนกัน
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าถ้าเนื้อหาที่ได้ทำออกไปเนี่ยทำให้เอ่อเกิดความไม่ไม่พอใจอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมว่าเราก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุกไปกับเรานะครับอาจจะมีคำหยาบบ้างอาจจะมีทะลึ่งตึงตังบ้างนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เอ่ยถึงกล่าวถึงอะไรเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าร่วมสนุกกันนั่นแหละครับสุดท้ายนี้ครับผมเราสร้างรายการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปกับพวกเรานะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คุณเกตก็อดได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทอดไปเลย โอเคนะครับทุกคนถ้าอยากให้ใครมา อี พี หน้า คอมเมนต์ได้นะครับผม คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ